ปราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายการลุนโหสกุลสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้สิทธิธ์พลาดพิงซึ่งคุณสิริโชคโสภานะครับก็ผมเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าท่านนั้นเป็นแฟนคลับในการติดตามข้อมูลข่าวสารของผมมาโดยตลอดแต่อย่าคิดเกินเลยกว่านี้นะครับเสียวครับ ท่านประธานที่เคารพครับสำหรับการกล่าวหานะครับของทางพักฝ่ายค้านได้ยื่นถอดถอนท่านคุณตุ๊บรเอกประชาผมนอกนั้นโดยใช้ผมเป็นตัวกระทบชิงกราบยนดยความเคารพครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรนั้นในมาตรา266มีการกล่าวหาครับวรรคแรกซึ่งเป็นหัวใจสําคัญของหน้าตานี้ระบุไว้ชัดเจนครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรต้องไม่ใช้สถานะ หรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมสสของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ใช้สถานะไม่ได้ใช้ตำแหน่งของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรและไม่ได้เข้าก่าและไม่ได้เข้าไปก้าวไก่หรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น หรือของพรรคการเมืองเท่านี้ล่ะครับก็ไม่มีเหตุผลที่อาก็ไม่มีเหตุผลที่จะฟังขึ้นในการกล่าวหาในครั้งนี้ขออนุญาตเข้าเนื้อหาที่กล่าวหาครับมีเป็นประเด็นประเด็นผมคงใช้เวลาไม่มากมายครับท่านประธานครับในกรณีที่มีคลิปออกมาครับมีรถหกล้อที่มีล้ออยู่บนข้างบนที่เขาเรียกว่ารถห้อยนะครับที่มีบอกว่าชาวดอนเมืองเชิญร่วมบริจาค ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่ารถคันนั้นเป็นจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพี่น้องชาวดอนเมืองและในทุกๆครั้งครับที่มีผู้ประสบอุทกภัยท่านทราบไหมครับผมได้นําคนดอนเมืองนั้นไปบริจาคเงินช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในช่องทีวีนะครับขออนุญาตเอ่ยถึงคือช่อง3ครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามแสนกว่าบาทนั่นก็คือจิตใจของพี่น้องชาวดอนเมืองซึ่งเหตุผลเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับ รถที่นำมาวิ่งบริการนั้นเขาสามารถที่จะติดอะไรก็ได้ครับเพราะเป็นเงินเขาเป็นรถเขาไม่เกี่ยวกับผมนะครับในกรณีนี้กรณีต่อมาครับมีเปรียบเสมือนว่ามีรถทหารมีติดป้ายนะครับมีของเต็มรถเลยข้างรถเขียนว่าศูนย์ประสานงานเป็นป้ายศูนย์ประสานงานสสกาลุนหัวสกุลท่านครับผมเองนั้นได้เป็นผู้แทนมาส5บหปีแล้วครับในการเป็นสมาชิกท้องถิ่นถึงวันนี้ ผมคงไม่ขอใช้คำว่าปัญญาอ่อนหรอกครับรถวิ่งนั้นทำไมต้องใช้คำว่าศูนย์ประสานงานครับผมเชื่อครับว่ามีพี่น้องชาวหมู่บ้านสิริสุขซึ่งเป็นผู้นำชุมชนได้ประสานงานกสพพไปขอของนะครับจากสนามสุพ,พัชราใสาครับแล้วเขาเองนั้นก็เห็นว่าเรานั้นทำงานอย่างต่อเนื่องท่านทราบไหมครับที่สี่แยกศีสมานนั้น มีเรือนะครับไม่ต่ำกว่า4ี่สิบลำซึ่งพี่น้องนั้นได้ส่งมาช่วยเหลือขออนุญาตเอ่ยนามครับความดีไม่เอ่ยไม่ได้คือท่านสสชาดาไทยเศรษฐส่งเรือมาสี่สิบลำครับพร้อมกับอาสาสมัครไม่ต่ำกว่าห้าสิบชีวิตและก็ขอเอ่ยนามครับคุณพ่อสนอเทียนทองส่งรถหล้อรถสิบล้อไหมผมไม่ต่ำกว่าสิบคันท่านทราบไหมครับสิ่งเหล่านี้ผมได้มาเพราะความเป็นกาลุโหสกุล และท่านทราบไหมครับค่าใช้จ่ายวันหนึ่งตั้งแต่น้ําท่วมดอนเมืองนั้นเกือบเดือนแล้วครับวันละกว่าแสนมีใครพูดถึงครับสิ่งเหล่านี้เป็นความอึดอัดและอัดอั้นอยากจะบอกกับท่านประธานพานไปถึงผู้ที่อยากจะพูดอะไรก็พูดท่านประธานครับผมเรียนยืนยันครับว่าป้ายที่ติดข้างรถนั้นผมไม่ทราบแต่เป็นพี่น้องประชาชนเขารักเขาอยากจะทําในนามเรานั้นผมห้ามเขาไม่ได้ครับต่อมาครับ รูปที่มีถุงยาบอกว่ามีโลโก้กรทมด้วยนะครับผมกราบยนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่าเป็นภาพที่แต่งขึ้นชัดเจนชัดเจนครับผมเองกราบยืนยันกับท่านประธานครับว่าผมเองในการแจกของผมจะแจกกับมือครับไม่จําเป็นต้องมีป้ายครับดอนมึงคนรักอยู่แล้วครับท่านประธานครับผมไม่ใช้เวลาเยอะครับเพราะว่ามีพี่น้องที่จะต้องอภิปรายอีกหลายท่านนะครับสําหรับรูปนะครับ ที่มีกองสิ่งของพเนินเทินทึกนะครับในสปพอของดอนเมืองนั้นผมกราบเยินด้วยความเคารพครับต้องกราบหัวใจของพี่น้องอาสาสมัครเราเองนั้นเปิด8ดโมง9้าโมงราบอกว่าเราเลิก3ามทุ่มถ้าจะเห็นในภาพครับไม่มีคนอยู่มากมายเท่าไหร่ครับในช่วงที่ไปถ่ายนั้นจะเห็นว่ากองสิ่งของใหญ่ๆ,ๆกองนั้น มันเป็นจิตอาสาของพี่น้องประชาชนซึ่งมาแล้วหลังสามทุ่มบอกขอทำงานเถอะเราเองก็บอกว่าพี่ครับพี่พี่น้องน้องอาสาเหล่านี้เขาเองนั้นทำงานมาตั้งแต่เช้ายันค่ำเขาไม่ไหวแล้วแต่ถ้าพี่น้องจะทำพี่น้องก็ทำนั่นคือสิ่งที่เป็นน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกเสื้อสีได้มีโอกาสมาร่วมกันในการที่จะทำความดีส่งน้ำใจไปช่วยเหลือพี่น้องเราห้ามน้ำใจเขาไม่ได้ครับ เช้ามาเราก็เห็นกองพันธุ์เินเทินทึกแล้วท่านจะเห็นภาพครับว่าไปถ่ายในช่วงหัวรุ่งฉะนั้นแล้วครับสิ่งเหล่านี้รอที่จะแจกจ่ายไปสู่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับท่านประธานครับอีกเรื่องหนึ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตผมแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านประชาชนมนอกครับที่ท่านเมตตาได้พูดแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมชื่นใจที่สุดครับนายสิริโชคโสภากล่าวหาชัดเจนครับบอกว่าผมรับหรือผนังกั้นน้ํา เท็จชัดเจนครับพูดหลายครั้งแล้วครับสื่อต่างๆในวันนั้นก็อยู่ในที่เกิดเหตุครับว่าผมเป็นคนปรามพี่น้องประชาชนห้ามลื้อเด็ดขาดแล้วผมเองนั้นก็เห็นครับว่ามีแนวรื้ออยู่แล้วหเมตรแนวรื้อนั้นนะครับน้ําลดลงเรื่อยๆจนกระสอบทรายเล็กๆโผล่ต่อรองกันไปต่อรองกันมากราบแล้วทวงบุญคุณเขาแล้วผมพูดรู้กี่ครั้งครับว่าคุณขอคืบไม่คืบขอสอกได้สอกวันนี้ผมยอมคุณไม่ได้คุณจะมาลื้อตรงนี้เดี๋ยวพี่น้อง ในกรุงเทพเดือดร้อนขอโอกาสให้สปพ,พหรือรัฐบาลได้บริหารน้ําระบบบวนลรวมก่อนเราค่อยมาดูตรงนี้กันต่อรองไปต่อรองมาก็ไม่ยอมจะไปปิดดอนเมืองเทเวขอร้องไปขอร้องมาสุดท้ายเขาเองนั้นก็ต่อรองผมก็บอกนะครับในจิตวิทยาที่ผมมีการที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วผมก็รู้ว่าวันต่อๆไปนั้นเราจะทําอะไรต่อผมก็พูดคุยกับพี่น้องครับว่าพี่น้องครับวันนี้ผมยอมถ้าไม่ได้จริง ถ้าในวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเย็นขอเวลาสองวันหกโมงเย็นในวันพรุ่งนี้ถ้าทางบ้านเมืองไม่มารือ้อผมจะนําพาท่านรื้อเองนี่คือสิ่งที่ลูกผู้ชายคนนี้พูดครับแล้วก็รับโดยสะดุดดีในคําพูดนี้ถูกตําหนีตีเตียนโดยพระท่านนะครับท่านประชาผมน,นอกด้วยความเคารพครับท่านเห็นต่างกับผมเพราะท่านเองต้องรักษาร,ระบบใหญ่ไว้แต่ผมเอง ทำด้วยจิตใจที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในเวลานั้นคิดเองตัดสินใจเองในการที่จะผ่อนคลายเขาโดยประสานงานกับท้องที่นั่นก็คือสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองสิ่งใดๆก็ได้ครับที่จะคลายนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นคลายใจลงได้คลายร้อนลงได้เขาขอเล็กๆครับกระสอบเล็กๆในแนวนั้นเอาออกเพื่อให้เรือผ่านได้สิ่งเหล่านี้เราทำให้ไม่ได้หรอครับในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนดอนเมืองซึ่งเขาเลือกมา เขาสัญจรไม่ได้น้าท่วมขังเขาเขาขอให้ก็สอบสายเล็กๆที่ติดแนวกั้นออกผมก็ปรึกษาหารือกับคนในพื้นที่ก็สามารถให้เขาออกได้บ้างเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศสิ่งเหล่านี้ถือว่าประสบความสําเร็จครับแต่เช้ามาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับผมกล่าวหาเอามาโจมหัวบอกว่าการลุนพาคนหรือบิ๊กแบ๊กเจ็บปวดครับคนในพื้นที่ก็ดา่าภาพรวมๆของคนทุกคนก็ดา่าหาว่ากาลุนเป็นคนทาลายระบบขอความยุติธรรมนะครับ ท่านประธานครับอีกนิดเดียวครับใช้เวลาไม่เยอะครับสําหรับคลิปปากเก็ตนะครับผมขออนุญาตย้ําแล้วย้ําอีกครับขอท้าคุณสิรีโชคโสภาครับเราเดิมพันตําแหน่งกันได้ไหมครับแล้วผมจะตอบคาถามท่านครับว่าสิ่งที่ท่านเอาคลิปมาเปิดนั้นมันหมายถึงอะไรไม่ใช่ท่านพูดมานะครับเพื่อที่จะเอาบรรยากาศของการเมืองเอาน้าลายมาพ่นผมถือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ยุติธรรมครับกับคนทํางานท่านประธานครับ ผมย้ำแล้วว่าในเวลาหนึ่งทุ่มมีพี่น้องประชาชนสองฝั่งปากเกตกระดอนเมืองนั้นมีปากเสียงมีปะทะกันเพราะว่ามีการกั้นลำน้ำของประปา ผมเองก็ไปที่เกิดเหตุครับผ่อนคลายโดยการพูดคุยต่อรองกับนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งเขามีอำนาจอยู่ตรงนั้นนายกเทศมนตรีและก็สส,สผมพูดไปแล้วถึงที่มนตรีครับท่านสสเฮงสส,ส,สมนตรีของผมมีการพูดคุยกันเสร็จชาวบ้านมีความสุขกลับบ้านไปตอนสองทุ่มบอกว่าปากกตจจะแบง่งมีรถอยู่สิบคันจะแบ่งให้ห้าคันอีกห้าคันจะเดินตามแนวถนนเรียบของประปาปั้นคันอีกห้าคันจะส่งเข้าดอนเมืองแต่ท่านทราบไหมครับ ในเวลาประมาณสี่ทุ่มคันระยะยาวเรียบของปปาของปากเกตปั้นเรียบร้อยแล้วแต่ดอนเมืองนะครับปากเกตไม่ส่งรถไปทำชาวบ้านก็มารวมตัวกันอีก ผมก็ต้องออกมาปรามกันอีกแล้วผมก็มาบอกว่าผมเองนั้นไม่สามารถจะพูดคุยได้และยืนยันว่าสิ่งที่พูดมาในตอนหัวค่านั้นผมไม่เกี่ยวข้องผมจะกลับและผมไม่สนใจผมก็กลับมาขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ในสพพก็กลับขอขออภัยท่านครับท่านพนาท่านรัมตรีธีระวงสมุทรนะครับรัมตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นารถกรมชนประทานครับไปถึงเวลาประมาณเกือบตีสามเสียงที่ผมพูดเนี่ยแหละครับเป็นเสียงที่ผ่อนคลายครับพี่น้องชาวดอนเมืองและพี่น้องชาวปากเกร็ดเสียงวอกเวกครับ บอกพี่น้องครับนี่รถกูนะครับไม่ใช่รถชาวปากเกร็ดคำว่ารถกูหมายถึงว่ารถที่เราพามาและเสียงชัดเจนครับขอนะครับเสียงชัดเจนบอกว่าให้ปั้นคันกั้นน้ําในฝั่งของดอนเมืองเพราะว่าทางปากเกร็ดเนี่ยปั้นไปเสร็จแล้วชัดเจนนะครับเป็นรถของกรมชนระทานครับส่งมาทั้งหอยส่งมาทั้งโป๊ะส่งมาทั้งรถแบ็คโฮ นะครับฉะนั้นแล้วก็ยังยืนยันนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความตั้งใจที่จะเป็นแนวปะทะและบอกว่ามีคลิปนะครับว่าในอำเภอปากเกร็ดในวิเศษพวงเพชรเนี่ยผมท้าทายไปหลายรอบผมต่อว่าต่อขานไปทางทีวีแล้วว่าไม่มีวุฒิภาวะในการให้ข่าวเขาว่าได้ยินเขาว่าคุณเป็นแอมเพอไม่ได้หรอกครับ <Yeah. S 1> เขาว่าเขาว่าแต่คุณเอามาพูดออกสื่อครับบอกว่าประมาณตีสามมาลื้อครับผมเองนะครับ เดินเหยียบน้ํานะครับน้ํายังกัดครับแล้วผมจะไปเหยียบอะไรกับแบคโครครับท่านประธานครับผมยืนยันครับว่าสิ่งที่ผมได้แก้ต่างในสิ่งที่เกิดขึ้น4ี่ห้าประเด็นตรงนี้ผมยอมรับด้วยความสลดใจครับสลดใจกับพวกที่มีจิตใจคับแคบไม่เคยคิดนโยบายครับ คิดแต่จะต้องทําลายล้างท่านการุนไม่ชอบสร้างสรรค์ครับท่านการุนนะได้ชี้แจงผมจดไว้ผมจะจบไม่เกินครึ่งนาทีครับท่านครับครับขอให้ผมได้ลงท้ายสรุปเหมือนท่านสิริโชคโสภาได้ไหมครับท่านประธานครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปพาดพิงกันมาเดี๋ยวท่านก็ขอใช้สิทธิ์ผมว่าท่านผมยืนยันว่าไม่พาดพิงใครครับผมมีวุทิภาวะพอครับที่ผมจะพูดอะไรและรับผิดชอบตัวเองครับท่านประธานครับผมยืนยันครับว่าผมนะครับ ยืนยันว่าไม่ใช่จําเพาพวกคิดทําลายไม่ใช่พวกที่ดีแต่นะครับดีแต่ด่าโชลีลาโวหารท่านประธานครับผมไม่อยากให้คนพวกบางพวกใช้วิกฤตของบ้านเมืองมาสร้างโอกาสทางการเมืองและท่านเชื่อไหมครับผมพูดไปหลายรอบแล้วว่าวันนี้ น้ำลายท่วมคราบน้ำตาของพี่น้องรประชาชนะนะพอแล้วครับผมตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติและประชาชนครับ,รบขอบคุณมากครับและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพี่น้องประชาชนของผมท่านประธานครับสิบวินาทีครับ,รบผมเขียนไว้ผมก็อยากจะอ่านให้ท่านประธานฟังมีคนเขาบอกว่าหลายคนเปรียบเทียบผลผมเหมือนช้างศึกในสงครามจำเป็นครับที่ต้องถูกคมของธนู หรือเกาทันผมหลบไม่ได้หรอกครับเกาทันจะมากี่ลูกจะมากี่ดอกนั้นแต่ผมนั้นยืนยันว่าผมมีจิตใจที่เข้มแข็งในการที่จะฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับท่านประธานครับผมจะน้อมรับคําตัดสินด้วยสด,วด,ดุดีไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิน้นขอบคุณท่านประธานครับครับ